กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ไม่มี ห้า ข้อนี้เงินเข้าบัญชี แปดร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หากคุณไม่มีข้อนี้ไม่มีทั้ง ห้า ข้อนะ คุณจะได้เงินเข้าโอนตรงเข้าบัญชีสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย เป็นตัวคุณหรือเปล่ามาดูไปพร้อมกันครับ สำหรับในส่วนกลุ่มนี้เนี่ย ไม่มี ห้า ข้อนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องไม่มีเพื่อให้ได้เงินก็คือ คุณเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปีหรือเปล่า สรุปง่ายๆครับ สาม ปีคือ สามสิบหก เดือน ภายใน สามสิบหก เดือนเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินสมทบ ของมสามสิบสาม อย่างน้อย สิบสอง เดือนนะ คุณอยู่ตรงส่วนนี้หรือเปล่า คุณเป็นกลุ่มที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบมา สิบสอง เดือนแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้นะในระยะของ สามสิบหก เดือนในกรณีที่คุณเป็น ในกลุ่มนี้เนี่ยมานานแล้วนะครับ อ่ะ ดังนั้น ข้อนี้หากคุณไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามก็จะไม่ได้ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สอง ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปี นะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยก็คือมาตราสามสิบเก้าเหมือนกับมสามสิบสามเมื่อกี้เลยแต่เป็นมสามสิบเก้าคือภายใน สามสิบหก เดือนเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินสมทบมา สิบสอง เดือน ซึ่งบอกเลยว่ามีผลสำคัญมากๆนะครับ ว่าตัวคุณเนี่ย จะ ได้เงินในครั้งนี้หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็จะไม่ได้ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่คือข้อสองครับ ต่อไปก็คือข้อที่สาม บุตร ของคุณเนี่ยมีอายุเกินหกปีหรือว่าไม่มีบุตรหรือเปล่า หากว่าคุณบุตรอายุ เกินหกปีนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้นะแล้วก็ถ้าไม่มีบุตรก็จะไม่ได้ คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณเป็นที่บ้านคุณเนี่ยครอบครัวคุณ ไม่มีบุตรใช่ไหมแล้วก็ ถ้ามีบุตรเนี่ยบุตรคุณอายุอาจจะเจ็ดขวบสิบขวบอะไรเงี้ยหรือโตกันไปหมดแล้วตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับนี่คือข้อที่สาม ต่อไปในส่วนข้อที่สี่ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ทุกคนต้องลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรถึงจะได้เงินตรงนี้นะครับเพราะว่าเงินตรงนี้เป็นชื่อโครงการว่าเงินสงเคราะห์บุตรดังนั้นถ้าคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรก็จะไม่ได้ ตรงนี้ข้อที่สี่ครับต่อไปข้อที่ห้าบัญชีที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีการปิดใช้งานไป พอมีการปิดใช้งานเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณ จะ ไม่ได้ เงินเพราะว่าเวลาเงินเข้ามาเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะโอนให้กับคุณได้นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย นั่นเองนะโอเคห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ โอเคนี่ก็คือห้าข้อสำคัญนะ ทีนี้เนี่ยหลายท่านสงสัยกันเดี๋ยวทำไมเข้าวันที่ยี่สิบแปดล่ะ ทั้งปกติเงินแบบนี้เนี่ยเงินจะเข้าประมาณสิ้นเดือนนะครับซึ่งครั้งนี้ที่เป็นยี่สิบแปดเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ติดสิ้นเดือนสิ้นเดือนติดเสาร์อาทิตย์นะครับก็เลยล่นมาให้วันที่ศุกร์ที่ยี่สิบแปด นั่นเองครับนี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกับทุกท่าน ก็ง่ายๆเลยก็คือในห้าข้อนี้เนี่ยที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย คุณต้องไม่มีห้าข้อนี้ครับแล้วคุณจะได้เงินเข้ากล่าวคือง่ายๆไม่เป็นมาตราสามสิบสามคุณต้องเป็นมาตราสามสิบสามหรือไม่คุณก็ต้องเป็นมาตราสามสิบเก้า หรือไม่แล้วก็จากนั้นเนี่ยคุณต้องมีบุตรอายุที่ยังไม่เกินหกปีแล้วก็ต้องมีบุตรนั่นเอง คืออายุยังไม่ถึงหกปีได้หมดแล้วก็คุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ลงทะเบียนแล้วผ่าน ส่วนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลงเดี๋ยวไปดูวิธีการลงได้หลังวิดีโอนี้นะแต่เดือนนี้อาจจะไม่ทันได้อาจจะได้เงินในเดือนหน้านะครับแล้วก็บัญชีที่ใช้งานในภาครัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมอ๋อและยังมีเงินในเดือนของกรกฎาคมอีกเยอะเลยสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการและกลุ่มอื่นครับไปดูได้หลังวิดีโอนี้